สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาภาษาไทยค่ะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนสระที่เราเรียนกันเมื่อวันพุธกันก่อนนะคะ นั่นก็คือสระ สระเอ เก่งมากค่ะ สระเอ อ่านว่า เอ สระเอเป็นสระเสียง ยาว สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ หวังว่าเด็กๆยังจำได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็มาฝึกอ่านสะกดคำผสมสระเอด้วยกันอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่า เจ เจ อ่านว่า จอ เอ เจ คำต่อมานะคะ คำว่าเท เท อ่านว่า ทอ เอ เท ส่วนคำต่อไปนะคะ คำว่าเฮ เฮ อ่านว่า ฮอ เอ เฮ ส่วนคำนี้นะคะ คำว่าเค เค อ่านว่า คอ เอ เค ต่อไปเป็นคำสองพยางค์นะคะ มาอ่านคำแรกกันก่อนค่ะ กอไก่ประสมกับสระเอ อ่านว่า กอ เอ เก ส่วนรอเรือประสมกับสระเอ อ่านว่า รอ เอ เร สองคำรวมกันอ่านว่า เก เร เด็กเกเรไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ คำสองพยางค์เหมือนกัน เรามาอ่านคำแรกกันก่อนนะคะ คำแรกก็คือ ทอทหารประสมกับสระเอ อ่านว่า ทอ เอ เท ส่วนคำข้างหลังนะคะ ยอยักษ์ประสมกับสระอา อ่านว่า ยอ อา ยา รวมกันอ่านว่า เท ยา ส่วนคำนี้นะคะ คำแรก วอแหวนประสมสระเอ อ่านว่า วอ เอ เว ส่วนคำข้างหลัง ลอลิงประสมสระอา อ่านว่า ลอ อา ลา สองคำรวมกันอ่านว่า เว ลา ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้จักสระตัวใหม่กันนะคะ สระตัวนี้มีชื่อว่า สระเอะค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ สระเอะ สำหรับสระเอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ มีใครลากเสียงสระเอะยาวๆได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้แค่เอะ แล้วก็จบ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระเอะ อ่านว่า เอะค่ะ แล้วก็สระเอะนะคะ เป็นสระประสม โดยเขียนสระเอไว้ด้านหน้า แล้วก็เขียนสระอะไว้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนสระเอะด้วยกันค่ะ เด็กๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เด็กๆดูตามนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ให้เขียนสระเอก่อนด้านหน้า ครูนิกเขียนขีดตรงกลางนะคะ แปลว่าเด็กๆต้องเติมพยัญชนะลงไปตรงกลางนะคะ พยัญชนะอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นเขียนสระอะไว้ด้านหลังนะคะ เขียนสองครั้งนะคะ ข้างหน้ากับข้างหลัง มาดูตัวอย่างคำนี้ค่ะ ครูนิกจะเขียนคำว่าเกะนะคะ ครูนิกก็จะเขียนสระเอก่อน หลังจากนั้นครูนิกก็จะเขียนกอไก่ไว้ตรงกลาง สุดท้ายก็จะเป็นสระอะไว้ด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะคำว่า เกะ กอ เอะ เกะ ก่อนที่จะไปฝึกเขียนสระเอะนะคะ เรามาฝึกอ่านคำผสมสระเอะด้วยกันก่อนนะคะ ไปเริ่มที่คำแรกกันค่ะ โอเคไหมคะสไปเดอร์แมน พร้อมแล้วไปเลยค่ะ คำแรกนะคะ กอไก่ประสมกับสระเอะอ่านว่า กอ เอะ เกะ เด็กๆอ่านตามค่ะ เก่งมากค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ งองูประสมสระเอะอ่านว่า งอ เอะ เงะ เด็กๆอ่านนะคะ ต่อไป จอจานประสมกับสระเอะอ่านว่า จอ เอะ เจะ เด็กๆอ่านค่ะ คำต่อไปค่ะ ฉอชิงประสมกับสระเอะอ่านว่า ฉอ เอะ เชะ ตาเด็กๆค่ะ คำต่อไปค่ะ ดอเด็กประสมกับสระเอะอ่านว่า ดอ เอะ เดะ เด็กๆอ่านค่ะ คำต่อไป ตอเต่าประสมกับสระเอะอ่านว่า ตอ เอะ เตะ เหมือนเตะลูกบอลนะคะ เตะ เด็กๆอ่านค่ะ ต่อไป ทอทหารประสมกับสระเอะอ่านว่า ทอ เอะ เทะ เด็กๆอ่านค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ นอหนูประสมกับสระเอะอ่านว่า นอ เอะ เนะ เด็กๆอ่านค่ะ คำนี้ค่ะ บอใบไม้ประสมกับสระเอะ อ่านว่า บอ เอะ เบะ เด็กๆอ่านค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ปอปลาประสมกับสระเอะ อ่านว่า ปอ เอะ เปะ เด็กๆอ่านนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนสระเอะ เมื่อกี้ครูนิกยกตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ให้เด็กๆเขียนสระเอก่อนนะคะ หลังจากนั้นข้างหลังตามด้วยสระอะ มาฝึกเขียนพร้อมๆกันค่ะ เขียนสระเอก่อน เสร็จแล้วก็เขียนสระอะ นี่เรียกว่าสระเอะนะคะ คัดตามรอยให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆค่อยไปเติมสระเอะผสมกับพยัญชนะด้านล่างนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียนนะคะ พยายามม้วนหัวกลมๆให้สวยๆนะคะ พยายามเขียนหัวให้กลมนะคะ หลังจากที่คัดสระเอะครบทุกตัวแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนด้านล่างนะคะ ก็ให้เด็กๆเติมสระเอะผสมกับพยัญชนะ ตัวแรกนะคะก็คือกอไก่ เติมลงไปและหลังจากนั้นเด็กๆก็ฝึกอ่านนะคะ กอ เอะ เกะ มาดูคำที่สองค่ะ เติมสระเอะลงไปแล้วก็ฝึกอ่าน พยัญชนะทอทหารกับสระเอะ ทอ เอะ เทะ ส่วนคำที่สามก็จะเป็นตอเต่ากับสระเอะอ่านว่า ตอ เอะ เตะ คำที่สี่ปอปลากับสระเอะอ่านว่า ปอ เอะ เปะ ส่วนคำที่ห้านะคะ ลอลิงกับสระเอะอ่านว่า ลอ เอะ เละ ส่วนคำสุดท้าย ออ่างประสมกับสระเอะอ่านว่า อ เอะ เอะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังเอ่ย วันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับสระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ วันนี้ครูนิกขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ